พี่น้องเบิ่งก่อนจ้ะ สวนข่าคุณวงเดือนนะคะสวนข่าวงเดือนค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยมือใหม่หัดไทยอัน หัดหันถ่ายวิดีโอพี่น้องอันจะสิไปตั้งไว้มุมใดเพราะว่าเนี่ยตั้งกล่องกับบ่มีมุมดูแต่อีตนเจ้าของมาตั้งใส่ๆว่านอกกล้วยค่ะพี่น้องเนี่ย ตั้งใส่นอกกล้วยเนาะ มันก็สิบังเนาะพี่น้อง สิบัง ตั้งจังสิเอา เพิ่นอยากลกให้พี่น้องเบิ่งเด้นี่ อืมลกมันก็ได้ เนี่ย ก่อก่อนึงหลายๆพี่น้องแต่ว่ามันก็ มันลุกมือเดียวมันก็ยากเนาะ อืมสิได้ซื้อแนวตั้งกล่องอันเท่าไรเนาะแนวตั้งกล่องนี่เนาะ หลายเด้พี่น้องก่อก่อนมันนิดหน่อยเด้ ได้ก่อเดียวนี่ พันนี้มันดกดกนี่มันก็ข้าวอ่อนนะพี่น้องข้าวอ่อนนี่ข้าว ไอ้ตุนชาติเจ้าของเนาะมึงดู มันบ่ได้ลกยากเลยแต่ว่า แต่ว่ามันบ่มีผู้อันนี้จับกล่องให้แม่มันต้องใส่ขาตั้งกล่องคือว่าน่ะเนาะ โอ้บ่สะดวกเด้อพี่น้อง บ่สะดวกที่จะแบบว่า จับโทรศัพท์มือนึงนะดึงขามือนึง บ่สะดวกเนาะ เป็นเลยโทรศัพท์ตก ก็สิบ่คุ้มค่าอีกเนาะ อันเครื่องนึงให้ ลูกชายดอกซื้อให้ เจ้าของบ่บ่ได้ซื้อ เด้อโอ้ยใครอยากลูกให้เบิ่งเด้เนี่ยเนาะ เนี่ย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  ดกดกดกดดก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 ขักดกเนี่ย อึ๊บเห็นป่ะ ขาดไปแล้วเนี่ย บ่มีพี่น้อง ได้เป็นสิเขาเอาจังสิได้พี่น้องเห็นบ่บ่ได้ลกยากเลยเนี่ย เป็นเม็ดด้วยค่ะพี่น้องเนี่ย เม็ดเม็ดห้าสิบบางอันนั้นยาวเนาะ บางอัน บางนอที่มันยาวอันนี้มันกระลายแล้วว่าสิโลกให้พี่น้องเบิ่งมันมันโลกบ่ได้มันเพราะว่ามัน มันมันมือเดียวบ่แม่นหยังดอกมันมือเดียว มือเดียวนี่บ่แม่นมือมือมีมือข้างเดียวเดียวบ่แม่นมือขาดเด้พี่น้อง แต่ว่ามือหนึ่งจับกล่อง <laughs> เบิ่งนอนี่ยาว ก่อนนี้มีอยู่ดอกประมาณสามสิบนอ สามสิบนอ มันนี่สิโลกต่อกันเด้อสิได้ ปิดบ่บ่ไหวจับมือเดียว ต้องได้ซื้อแนวตั้งกล่องเนาะ โอเคงามคักงามแน่พี่น้องที่อ่อนซ้อนในความงามดูก่อเล็กก็งามแต่ว่า อยู่มาสิทายบวกบวบให้เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปหอดผู้ท้องพุ่นก่อนจะทายบวกบวบเบิ่งพี่น้องบวกบวบอมหอมหวานแซ่บแกงใส่หน่อไม้แซ่บเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแน่จ้าเดี๋ยว อันนี้ปิดก่อนลูกค้าก่อนจ้า